สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันเนาะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศก็ร้อนนะครับทุกท่าน ตอนนี้แมงกาบี้ก็กำลังซักผ้าซักรองเท้าอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะไป รดน้ำดอกไม้อาจจะรดสายหน่อยนะครับ ผม ก็เมื่อเช้าไป ซื้อของที่เซเว่นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรดน้ำกัน นะครับผมก็จะรดน้ำดอกไม้นะครับ แต่ว่า ใบสักหล่นเต็มไปเลยนะ เมื่อคืนลมแรงมากนะ ผมต้องเก็บใบสักออกก่อนนะครับ อันนี้ฟืนที่ตัดมานะทุกคนนะครับ เห็นนะครับ ฟืนตัดมาเยอะนะครับ ก็ดอกดาวเรืองแปลงนี้น่าจะ พอก่อนเนาะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ มันจะเปลืองน้ำมากๆ เอาไว้รอหน้าฝนแล้วค่อยปลูกนะครับ นี่ครับไม้ที่ไปตัดมานะครับ เจ้าหม่อม อันนี้ไม้ตะคอนะครับ แต่ว่ามันกวงตรงกลางนะ แต่ไม้เนื้อเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เมื่อวานได้ตัดไม้สะเดามาท่อนใหญ่ นะครับ นี่นะฮะ แล้วนี่ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้ตัดทอน เอาไว้ให้แม่พร้อมเผานะครับ นี่นะฮะ อันนี้เหลือตัด อันนี้ไม้ตะเคอเหมือนกัน แต่ว่าเลื่อยผมมันไม่คมนะฮะจะต้องรับ รับโซ่ก่อน เพราะว่าไม้มันแข็ง นะครับ ไม้มันแข็ง นะครับ แม่เขาก็มีไม้เผาถ่านนะครับ เดี๋ยวเรากวาด ใบสักตรงนี้สักนิดนึงนะครับ มัน มันเข้ามาสุ่มเยอะครับ โอเค รดน้ำได้นะครับ แรงนะครับทุกคน ถอนหญ้า ก็ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นดอกดาวเรืองเฉพาะตอนที่ผมอยู่บ้านนะครับ ถ้าเกิด ผมไปทำงานแล้วถ้ามันแก่ต้นแล้วผมก็ไม่ได้ปลูกแล้วนะครับ <coughs> ก็จะคงอยู่แต่ดอกกุหลาบพวกมะลิแล้วก็จำปานะครับ เพราะว่าดอกดาวเรืองมันเป็นดอกไม้ที่มีอายุสั้นนะครับ อยู่ได้ไม่กี่เดือน ประมาณสามเดือนมันก็ แก่แล้วครับ แต่ว่าแพงพวยนะทนนะครับมีแพงพวยกับคุณนายตื่นสายนะทนอยู่ ร้อนจริงๆทุกคนนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหร้อนจริงๆ <coughs> ก็คือผมพอแล้วครับผมไม่ได้ตัดฟืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ทำห้องแล้วนะครับหล่อเสาแล้วก็ผ่าไม้นะครับแล้วก็ตีไม้ใส่ห้องนะครับ ช่วงเวลานี้นะนะครับเพราะว่าไม้ฟืนแม่ก็ มีแล้วนะครับ ผมก็กะเอาไว้ว่า ภายในเดือนมีนาคมนะครับตอนแรกบอกว่ากลางเดือนแต่ว่าผมป่วย นะครับ ก็ภายในเดือนมีนาคมนะครับ พอถึงเมษายนนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับขอให้ทัน นะครับ ตอนนี้มันมันก็เข้าเข้าสู่กลางเดือนมีนาแล้วเนาะนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมอีกสักพักหนึ่งผมจะไปสอบใบขับขี่แล้วนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะจองคิวสอบประมาณ วันที่ยี่สิบกว่าๆนี่แหละครับ พอเรากำหนดเอาไว้ว่าเราจะอยู่ถึงบ้านอ่าเราจะอยู่บ้านถึงเดือนมีนาคมเท่านั้น นะครับ เพราะว่าต้นเดือนเมษาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเราต้องรีบไปถ่ายคอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มียอดวิวในช่องนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็ต้องดูทิศทางของของยอดวิวของช่องนะครับ ว่าเออ คลิปไหนที่เราพอทำแล้วมียอดวิวได้บ้าง ก็จะไปทำคลิปแนวนั้นนะครับ อย่างน้อย เอฟ ซี ก็ได้เห็นดอกดาวเรืองที่มันโตเต็มที่อะเนาะนะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ดอกก็แก่ไปแล้วนะครับ เห็นไหมเร็วมากเลย จำได้ว่ามันเริ่มออกดอก เอ่อประมาณต้นเดือนมีนาเนาะ นะครับ ก่อนลงทานนิดเดียวนะครับ คือเดือนนี้มันก็อยู่ได้หนึ่งเดือน พอถึงเมษายนนะครับ มันก็แก่ต้นแล้วครับทุกท่าน ส่วนกุหลาบนะครับ ผมผมก็ไม่ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่มาปัก ให้มันเลื้อยขึ้นไปนะครับ อ่าให้ให้ ให้มันเลื้อยขึ้นไปนะทุกคน นะครับ เพราะว่ามันกุหลาบเนี่ยมันมันเป็นไม้เลื้อยเนาะนะครับ จริงๆมันก็ปักชำได้แหละ แต่ว่าถ้าเราปักชำไม่ดีมันก็ตายกิ่งมันก็ตาย เพราะนั้นผมก็เลยไม่ไม่ตัดออกนะครับ เรา เอาไว้ ตัดปักชำช่วงหน้าฝนดีกว่า ช่วงนี้ยังไม่เสี่ยงเพราะว่าต้องมีเวลาให้จริงๆครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับทุกคน ขนาดเขาบอกว่ามีพายุมีฝนมาแต่บ้านผมไม่มีนะครับ คือบ้านผมน่าปลอดภัยอยู่นะครับ เรื่องลมพายุไม่ค่อยมี ลมพายุอะไรแรงๆหรอกครับ จำปีนี่ยังไม่เคยเห็นดอกมาเลยนะเนี่ย ก็รอลุ้นเอาว่า เราจะได้เห็นจำปีตอนไหนนะครับ ร้อนมาก แหมคุณนายตื่นสายนะครับ ดอกอันนี้สวยนะ สีออกม่วงขาวนะ สวยครับเด่นเลย ก็มีสีโอรสนะครับ สีแดงสีเหลืองอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมไม่ได้ปลูกรวมนะทุกคน ถ้าถ้าผมปลูกรวมอ่ะ มันจะขึ้นทุกสีในแปลงเดียวกัน <coughs> เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่นะทุกคนเนาะนะครับ จริงๆถ้าเราปลูกใส่กระถางหรือปลูกใส่ วงบ่อหรืออะไรเงี้ยมันดูแลง่ายกว่า เนี่ยเราลงเราลงแปลงกับพื้นอย่างเงี้ย หญ้ามันจะขึ้นเยอะมาก นะครับ นี่คือข้อเสียที่เรา ปลูกกับพื้นเลย ต้องคอยมาดูแลเรื่องหญ้าอีกนะครับ เนี่ย ซึ่งผมเองก็ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ แต่ก็ต้องสละมา เดี๋ยวจะต้องดายหญ้ารอบๆนี้นะครับ ดายหญ้าถอนหญ้า นี่ครับ ดาวเรืองชุดแรกไปแล้วครับ แก่ต้นครับ อ่า ดาวเรืองชุดแรกแก่ต้นไปแล้วนะครับ เร็วเนาะ แต่ว่าชุดแรกมันไม่งามนะครับเพราะดินที่ปลูกตรงนี้มันก็ไม่ดี เพราะตรงนี้จริงๆก็ไม่ได้ที่ปลูกดอกไม้อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อย เออ หน้าร้อนหน้าแล้งก็ยังมีดอกไม้ที่บ้านให้เห็นนะครับ แต่คราวนี้ดอกที่ต้องรักษาไว้น่าจะเป็นคุณนายตื่นสายนะ เพราะว่า <coughs> ก็ เดี๋ยวผมจะต้องจะต้องย้ายนะทุกคนนะ นะครับ ที่บอกว่าจะต้องย้ายก็เพราะว่า เอ่อ ต้องเอาไปใกล้น้ำ นะครับ ผมจะทำระบบไอ้นี่น้ำน้ำ น้ำหยดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลารดนะครับ แต่ว่าแพงแพงพวยตรงนี้นะครับ มันมันขึ้นเองนะทุกท่านมันขึ้นเอง นะครับ แต่ว่าโอเคนะ แต่คราวนี้ผมก็ต้องเอาเรื่องบ้านไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าต้องต้องทำบ้านไว้ก่อนดอกไม้เอาไว้ลองๆไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ อย่างน้อยก็ได้รดน้ำให้ เอฟ ซี ได้เห็นบ้างนะครับ ดอกสีแดงสวยนะครับ เนี่ยเราลดเราลดน้ำไปด้วยหญ้ามันก็ได้ไปด้วยเนี่ย <coughs> แปลงดอกไม้มันต้องมีน้ำตลอดทุกคนนะถ้าไม่มีน้ำตลอดนี่ยากครับดอกไม้ ไม่ไม่ค่อยรอดนะครับไม่ค่อยรอด ร้อนจริงๆยืนรดน้ำเหงื่อยังออก เลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวลดทางหน่อยครับ ฝุ่นครับไม่ใช่อะไรฝุ่น ที่รถนี่คือ ลดฝุ่นหน่อยเพราะว่าฝุ่นตรงตรงนี้ดินแห้ง ตอนนี้ผมก็จะจะเร่งงานที่บ้านนะครับทุกท่านเพราะว่าให้ทันในการไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็พักเข้าร่มแล้วนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวเหงื่อออกเต็มเลยเพราะว่ามันร้อนมากๆนะครับ อีกสักพักหนึ่งผมก็จะไปกินข้าวแล้วเนาะแล้วก็มาทำงานต่อนะครับ เพื่อให้งานได้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ